และเมนูพนมรุ้ง Cheat Day ของเราในวันนี้ก็คือข้าวหน้าเป็ดพะโล้ครับผม อืม
อืม อืม
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
ว้าว
โอ้ย
ที่ไหนคะเนี่ย
ยังไงพี่ออ
ตอนนี้ถึงแล้วครับแต่ก่อนอื่นนะครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
พนมรุ้ง Cheat Day
Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน
อร่อยวันนี้
ไปตายออกดับเด้อ
ตอนนี้เราพามาที่ฟาร์มเป็ดนะที่เขาเลี้ยงแบบพิเศษมากเลย
ค่ะ พิเศษนี่คือยังไงคะ
นะ
สามสิบบาทสี่สิบบาทอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
เมื่อกี้ในร่มมึงไม่เล่นนานๆอ่ะตอนนี้ร้อนที่แบ่งเล่นกันจังเลย
พี่โอนี้เหรอ อันนี้คือคือฟาร์มเป็ด
ครับผม
อุ้ยมันต้องมีเป็ดอยู่เยอะแน่ๆเลย
แน่นอน
เข้าไปดูน้องเร็วน้อง น้อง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 
ไหนอะ
ไหนน้อง
ไหน
พี่โอ
เป็นไงเนี่ย
เต็มเลยบิ๊ก
ฟาร์มเป็ดแต่มันไม่มีเป็ดอยู่เพราะว่าที่เนี่ยครับเขาเลี้ยงเป็ดแบบ free range คือการที่ให้เป็ดออกไปวิ่งเล่นเป็นอิสระเลยไปไหนก็ได้นะครับหากินเองตามธรรมชาติซึ่งแบบนี้มันไม่เป็นการทรมานสัตว์อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของฟาร์มที่เขาเรียกเป็ดได้เลยดีกว่า
อะ
อ่ะเคยเจอป่ะ
เรียกเป็ด
เรียกเรียกเลยเหรอ
เคยเจอป่ะ
เป็ดที่สีม่วงในเซเว่นอะนะ
แล้วเรียก เนี่ย
เนี่ยเราเดี๋ยวเราไปพาเจอพี่เจ้าของฟาร์มเขาชื่อพี่และนะพี่และสวัสดีครับ
โอเค อ้าวสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ค่
ับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า เพราะคราวนี้ปกติแล้วพี่ละเขาวิ่งอย่างเงี้ยเขาหากินยังไงอ่ะ
เขาหากินตามบ่อครับ กินพวกหอยเชอรี่ หอยอะไรที่อยู่ในบ่อเนี่ย
ก็คือเป็นเลี้ยงตามธรรมชาติ ให้เขาเติบโตตามธรรมชาติ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืมกว่าจะโตเนี่ยกว่าจะเราไปเก็บเกี่ยวเป็นผลผลิตเขาได้เนี่ยมันนานไหมพี่
ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนครับ
อยากเห็นเป็ดของพี่แล้วครับรบกวนพี่แล้วหน่อยไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับผม
ซึ่งจริงๆนะเนี่ยคนที่เรียกเนี่ยไม่ใช่พี่แหละนะ
ใครอ่ะ
อ่ามีคน
เป็นมีลูกน้องคนครับผม
เฮ้ยลูกน้อง
ลูกน้องคนหนึ่ง
ครับผม อดัม
นี่น้องอดัม
ครับผม
เฮ้
<laughs>
เดินเป็นขบวนเลย
ยน่ารัก
เดินอย่างพร้อมเพรียง
มา
เฮ้ย น่ารักมาก เอ
โอ้โห
อ
พี่แล้วแล้วเนี่ยเป็ดเนี้ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุประมาณเจ็ดเดือนครับ
ก็แปลว่าใกล้เคียงที่เขาจะเก็บเกี่ยวเป็นเนื้อได้แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
พิธีกรผมไม่เป็นอันทำอะไรแล้ว
ไม่เชื่องเชื่อง
เชื่อเชื่อเชื่อ
ใครบอกว่าเชื่อง
เป็ดจะกิน
อย่างนี้ตัวหนึ่งมันหนักประมาณกี่โลครับพี่แล้ว
ตัวหนึ่งหนักประมาณสักโลนึงครับ
แล้วการเลี้ยงให้ได้น้ำหนักเยอะๆเนี่ยครับพี่แล้วมีวิธียังไงบ้างครับ
มีเรามีให้ลำกับคลุกข้าวเปลือกตอนประมาณตอนเย็นครับ
อ๋อให้เราพวกเปลือกเลี้ยงแบบนี้มันต่างกับเลี้ยงในฟาร์มที่เขาแบบขุนๆมันยังไงพี่แล้ว
ต้นทุนเรามันน้อย เราก็เลี้ยงแบบว่าบ้านๆ แต่ผลผลิตคือมันได้เต็มๆใช่ครับผม
บ้านๆผมผลิตก็ได้เต็มๆด้วยแล้วเป็ดก็มีความสุขดีด้วยนะครับวิ่งแบบนี้นะ
ใช่ครับผม
เอ้ยเดี๋ยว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 หนู
วุ่นวายกันบ้างเลย
อ้าวพี่ครับทำไมมันมีสองสีอะครับ
วุ่นวายว่ะ
คือเป็นเป็ดตัวเมียกับตัวผู้ครับ ตัวเมียจะออกสีเทา ตัวผู้จะออกสีดำครับ
แล้วอันเนี้ย
อ๋อตัวเมียสีเทาตัวผู้สีด
อันนี้ตัวตัวเมียครับ
อ๋
ำตัวเมียพี่นะครับอย่างเวลาขายอะเขาขายกันยังไงอะพี่
อ
ขายกันโลละเจ็ดแปดสิบบาทครับ
โอ้จะแปดสิบงั้นวันนี้ผมขอซื้อพี่แล้วสองตัวได้ไหมไปทำเมนูผมในวันนี้เลย
ครับ ได้ครับ ได้เลยครับได้เลยครับผม
อ่า และเมนูพนมรุ้ง Cheat Day ของเราในวันนี้ก็คือข้าวหน้าเป็ดพะโล้ครับผม อ่ะครับแล้วตอนนี้ของที่เราทำเป็ดพะโล้มาอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ต้มทั้งตัวทั้งหัวเลยส่วนเครื่องปรุงเป็ดพะโล้นะครับประกอบไปด้วยผงพะโล้อบเชยพริกไทยดำซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานน้ำมันหอยโป๊ยกั๊กเกลือ กระเทียมข่าเหล้าจีนชวงเจียหรือพริกหอมนะครับซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงผักชีครับผม ขั้นตอนแรกเราจะคั่วเครื่องเทศเพื่อให้หอมก่อน ชวงเจียนะครับการคั่วเครื่องเทศไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันนะครับคั่วให้พอกลิ่นหอมนะครับใส่โป๊ยกั๊กนะครับ ต่อไปใส่อบเชยนะครับ แล้วก็พริกไทยดำ โอเค แล้วตอนนี้เราคั่วเรียบร้อยแล้วอ่ะบิ๊กเอาเครื่องเทศเราขึ้นมาครับผม ในกระทะก็จะมีกลิ่นหอมเครื่องเทศอยู่ถูกไหม
ถูกครับ
เราก็จะเอากระเทียมเนี่ยผัดกับน้ำมันนิดนึง อ่าโอเคอ่ะบิ๊กใส่น้ำมันนิดเดียวพอนะครับนิดเดียวพอ อ่า แล้วก็จะเหมือนคั่วกระเทียมนิดนึงให้พอเหลืองหอมเท่านั้นเองนะครับ อ่าพอน้ำมันกระเทียมมาได้ปุ๊บบิ๊กก็ตักกระเทียมขึ้นมาในถ้วยก่อนนะครับโอเควางไว้เลย เราก็จะเริ่มปรุงรสนะครับน้ำมันหอยใส่ไปเลย ซอสซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลขาวเนี่ยมันจะหวานแหลมกว่าพวกน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงเนี่ยคนจีนชอบมาทำอาหารมากเพราะมันหวานไม่แหลม เกลือ ผงพะโล้นะครับ ต่อไปใส่อบเชยนะครับ โป๊ยกั๊กใส่ลงไป บิ๊กต้องระวังไม่ให้มันไหม้ครับ
เอาเหรอครับ
เอาใส่ช่วงเจียพริกไทยดำนะครับ เหล้าจีนเนี่ยช่วยให้บิ๊กไม่ไหม้แล้ว
อย่า
พอเราได้แล้วเนี่ยเราจะใส่กระเทียมลงไป อ่าโอเคครับตอนนี้เราใส่น้ำเลย เอาอันนี้เร่งไฟเลยครับบิ๊ก
ครับเจ๊บอ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายใส่หม้อใหญ่แล้วนะครับ ไหนเนี่ยก็แค่นี้แหละให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็ถ่ายลงไปใน หม้อเลย เนี่ย คราวนี้เริ่มทำน้ำให้เยอะเพื่อให้ท่วมเป็ดทั้งหมดสองตัวของเราให้ได้นะครับเราเทน้ำหมดเลย หลังจากที่เราใส่น้ำไปแล้วเนาะเราจะลองชิมเขาดูก่อน มีกลิ่นเครื่องพะโล้แล้วมีกลิ่นแล้วแต่ว่าทุกอย่างบางไปหน่อยซีอิ๊วขาวครับผมใส่ให้หมดเลย ซอสปรุงรสครับ เกลือ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วดำหวานของเราอันนี้เพื่อเพิ่มสีพะโล้ให้สวยงามนะครับ
ครับ
โอเคครับบิ๊กปิดฝาเลยเดี๋ยวรอเดือด
มาครับ
วิธีการเปิดเวลาเปิดทริคสำคัญนะครับเวลาก้มไปก่อนจะเปิดปากเป่าเวลาเปิดฝาเราดึงเขาถอยหลังเพื่อไม่ให้ควันมันมาโดนมือเราเดือดได้ที่แล้วใส่เหล้าจีนลงไปที่เหลือ แล้วถึงตอนนี้ปุ๊บนะครับเราจะมีข่าเนาะข่าเราจะหั่นใส่ลงไปการใส่ข่าลงไปเพื่อลบกลิ่นสาบของ
เป็ด
สัตว์เนื้อแดง ใส่ลงไปคราวนี้รากผักชีครับผม
ครับ
ทีตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราปล่อยให้เขาตุ๋นอ่อนๆไปชั่วโมงหนึ่ง
เออครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำเป็ดกันเลยนะครับตอนนี้ขอถุงมือนิดนึงจริงๆแล้วเขาทำมาให้เราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ครับ
เหลือแค่ตรงก้นหรือตรงตูดมันที่บางทีมีกระเปาะอึกระเปาะอะไรอยู่นะครับเราต้องเอาออก
อ๋อ
กระเปาะมันอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็จะตัดเป็นสามเหลี่ยมเป็นรูหรือบางคนเนี่ยอาจจะตัดทั้ง ทั้งอันนี้ออกไปเลยแล้วแต่นะครับ
อ่า
โอเคครับแล้วตอนนี้น้ำที่เราทำให้เขาออกรสเนี่ยผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับ
อ่าซึ่งการใส่เป็ดนะครับอกเนี่ยเป็นส่วนที่มันมีไขมันน้อยถ้าเราเอาอกลงไปก่อนอกมันจะแข็งในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งมันยังไม่สุก
อ่า
แล้วยี่สิบนาทีพลิกด้านเอาอกลงมาต้มต่อยี่สิบนาทีก็จะเสร็จเราเอาไฟแรงให้มันเดือดก่อนแล้วหรี่ลงต่ำสุดเลยเหมือนตุ๋นเขานะครับปิดเลย บิ๊กเปิดเลยยี่สิบนาทีแล้ว
มาครับผม
เราก็จะพลิกเป็ดลงไป
โอ้ยมันมีเออสีมันเข้มเลย
ออกมา ใช่ไหม
หน่อยนะอ่า
อ่า
เดี๋ยวปิดฝาเขาตุ๋นต่อไปอีกยี่สิบนาทีครับ
ครับผม
ระหว่างที่เรารอ ยี่สิบ นาทีเนี่ยเชฟโอ
ครับ
เราก็มาทำน้ำจิ้มกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมส่วนประกอบของน้ำจิ้มนะครับก็มีกระเทียมข่าพริกขี้หนูน้ำตาลเกลือน้ำส้มสายชูเริ่มต้นจากการปอกข่าก่อนเลยนะครับ
ครับ
บิ๊กปอกกระเทียมชื่อว่าปอกข่าเพราะว่าเราจะกินมันไงถ้ามีเปลือกข้างนอกมันสกปรกนะครับเราจะกินมันเพราะตามมาให้แหลกๆด้วยนะครับ
ทำ ทำไมอันนี้ต้องปอก อ๋อ อ๋อ
วิธีปอกช่างแบบ ช่างแบบไร้วัฒนธรรมการกินสิ้นดี
จริง
อืม
ไม่เคยจับบ้างเลย โคตรโหด ทำนี้แหละอะไรแหละอะไรแหละ
เว้ย ตำ แหลกๆเลยครับอันนี้
แรกๆเลย
ใส่กระเทียมลงมาในครกนะครับ
นี่ก็เอาแหลกเหมือนกัน
โขลกละเอียดแหลกเลยครับ แล้วพอตำไปได้ช่วงนึงครับเราจะใส่พริกลงไปตำด้วยมันจะได้แหลกไปพร้อมกันเลย พี่โอช่วยไหมเมื่อยัง
เมื่อละ
พอเราตำมันแหลกประมาณนี้เนาะใครชอบแหลกมากก็ตำตอนหน่อยแล้วก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยแหว น้ำตาล เริ่มใส่เกลือ น้ำจิ้มเราได้แล้วแล้วตอนนี้ เรามาเตรียมรอเป็ดของเราดีกว่าใกล้สุกแล้วถึงเวลาที่เอาเขาขึ้นแล้วนะครับอ่ะโอเคตอนนี้เอา ถาดมาก่อนจะเอาเป็ดขึ้นแล้วแล้วคราวนี้ครับเอาเป็ดขึ้นแล้วนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะหั่นเขาได้เลยนะเราต้องพักเขาไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีให้ไอร้อนที่อยู่ในตัวเป็ดระหว่างการต้มมามันเริ่มคลายระหว่างนี้ เราพักเป็ดสักสิบห้านาทีเดี๋ยวมาแล่แล้วจัดจานกัน แล้วเราก็พักเป็ดของเราจนถึงเวลาอันสมควรแล้ว
ครับผม
ครับ
เวลาตัดเป็ดจะแยกเป็ดเป็นส่วนๆให้ดู อ่ะแล้วก็ตัดเข้าแง่งมันเห็นไหมเข้าข้อมันปุ๊บ กด นิดเดียวก็จะปีกก็จะออกมา เห็นไหมครับ
อุ้ยอุ้ยทำไมมันดูแบบ
ขามีร่องขาอยู่อย่างนี้ ขี่เขาลงไป มาถึงพระเอกของเราคืออกนะครับ มันจะมีกระดูกอยู่อย่างนี้แล้วก็ขีดไป อก การตัดเนื้อสัตว์ที่ถูกต้องนะต้องตัดขวางกล้ามเนื้อ ซึ่งบางคนเขาก็จะเฉียงมีดนะเพื่อให้หน้ามันดูใหญ่ขึ้นแล้วแต่นะครับ โอเคครับแล้วเราหั่นเป็ดเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาถึงตาพระเอกของเราบ้างข้าวที่เราใช้ในวันนี้ครับคือพนมรุ้งข้าวขาว
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวขาวชั้นดีที่มีส่วนผสมของข้าวหักใหญ่และหักกลางจากกระบวนการขัดสีทำให้ได้ข้าวขาวที่เมื่อหุงสุกแล้วขึ้นหม้อตามคุณสมบัติของข้าวขาวและในขณะเดียวกันก็นุ่มพอเหมาะน่ารับประทานด้วยครับ อย่างนี้อย่างนี้นะสองแล้วก็ผักชีนะครับ วางไว้อย่างนี้เลย และเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับข้าวหน้าเป็ดพะโล้ เอาชิมเลยชิมชิมชิมอ่
มา
จัดไป
าตักข้าวเล
มาตักเลย
ย โอเคแล้วตักน้ำราดกันหน่อยไหมตักจากห้ม้อเลย
ได
อือหืออาบิ๊ก
ขอบคุณครับ
อืม อืม อืมอืม
อืม
อืมอืมผักชี
อืม
ถ้าไม่บอกว่าทำเองอะนะทุกคน อันนี้นี่คือเหมือนไปซื้อแบบร้านดังๆเลยพูดเลย
อ้าวแน่นอน
เพราะว่าอร่อยมากนะคะ ข้าวอ่ะมีความร่วนพอดี กินกับเป็ดนี้คือที่สุด เป็ดเนี่ยเหมือนเราต้มได้ที่เนาะ
อ่าเป๊ะเป๊ะ
แบบมันเป๊ะมากพี่โอ
เป๊ะอ่า
แล้วก็น้ำจิ้มก็คือมีความตัดเลี่ยน และพอกินผักชีเข้าไปอีก ก็คือหอมฉุยเหมือนกินอยู่ภัตตาคารจ้ะ
อืมแล้วอย่างตัวข้าวนะครับเหมาะมากๆนะสำหรับการกินกับเป็ดพะโล้น้ำน้ำแบบนี้นะเพราะข้าวตัวนี้มันร่วนนะครับพอกินกับน้ำพะโล้เป็ดแล้วเนี่ยมันนุ่มอยู่แล้วซับน้ำด้วยไม่เละเป๊ะมากๆอ่า
อืม อืม
บิ๊กว่าด้วยความเป็นน้ำพะโล้ครับเชฟโอแล้วข้าวมันร่วนๆอย่างเงี้ยครับมันช่วยชูรสชาติของพะโล้ได้เยอะมาก
อ่า
แล้วการที่เรากินเป็ดไปเป็ดมันจะมีความหนาของเนื้อของมันใช่ไหมครับแต่ว่าพอมีความร่วนของข้าวโปะเข้าไปอีกทีหนึ่งอะมันทำให้ทุกอย่างกลมกล่อมเข้าด้วยกันเนื้อเป็ดนะครับบิ๊กกินส่วนน่องนะเชฟโอรู้สึกว่าโอ้โหนุ่มละมุนลิ้นมากนะ
อืม ครับ
น้ำพะโล้อ่ะเข้มข้นมากกำลังดีหอมเครื่องเทศสุดๆไปเลย
อืม
และพนมรุ้งนะคะ ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและผู้ที่มีใจรักในการทำอาหาร ให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพ
มืออาชีพ
เพียงแค่ติดตามรายการของเราเท่านั้นค่ะ ดังสโลแกนที่ว่า
ข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่นใจ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ครับผมครับ อี พี หน้าจะพาไปกินอะไรชิดชีสทำอะไรที่มันทีเด็ดอีกติดตามมานะครับส่วนวันนี้
อย่าลืมติดตาม
พี่ๆทีมงานลุย
เย้
ข้าวพนมรุ้ง เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ